หลังอัปเดตใหม่ ไอเทม buff อมตะใช้งานได้นานขึ้น สอง เท่าจริงหรือเนี่ย สวัสดีครับมาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ อยากเก่งวันนี้ไม่ต้องรอวันหน้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Line Rangers ที่มีระบบ auto แต่ด้านไม่มีเวลาว่างในการเล่น วันนี้เรามีของดีมานำเสนอแอป UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนฟาร์มได้ง่ายมาก และสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น UGPhone เป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์เสมือนเรามีมือถือเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องซ่อนอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto เกมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้เราจะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันตอบโจทย์กับเรามากๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นจ่ายไปแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือตัวแพ็กเกจแนะนำที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองใช้งานดูสำหรับ จี วี พี มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานบอกได้เลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความลื่นขึ้นในการใช้งานสบายกว่าอย่างมาก รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ใยรีบกดลิงก์ใต้ description หรือกรอกโค้ด line ศูนย์หนึ่ง เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง อย่าลืมเข้ามาโหลดลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหากลุ่มซื้อขายป้ายเหลืองป้ายแดงสวยๆ งามๆ เรามีกลุ่ม Discord พูดคุยจากคุณซาโต้ที่จะมีการอัปเดตประกาศข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม Line Rangers อยู่ตลอดเวลา พร้อมทั้งจัดกิจกรรมต่างๆ ให้แก่สมาชิก หรือใครอยากจะหาความรู้เกี่ยวกับเกม Line Rangers อยากสอบถามพูดคุยก็กดเข้าร่วมกลุ่มก็ได้ลิงก์ Discord อยู่ใต้ description อย่าลืมกดเข้าร่วมกันเยอะนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description เองนะครับ มาครับผมมาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยกับซีรีส์ PVP มาราธอนและในวันนี้เราจะมาทำการพิสูจน์ว่า buff อมตะเนี่ยมันใช้งานได้นานขึ้นจริงหรือเปล่าและนานขึ้นถึง สอง เท่าตัวเลยก็ได้ น้ำแข็งนี่หายไปนานแล้วแต่อมตะยังคงอยู่นั่นเองนะ ไหนเรามาลองพิสูจน์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าตัวของ buff อมตะเนี่ยมันนานขึ้นจริงหรือเปล่านะผมเพราะว่ามันมีช่วงที่ buff อมตะติดหัวแต่ออร่าสีเหลืองรอบตัวมันหายไปนั่นเองเนาะในช่วงระยะเวลาที่ไอเทมอมตะมันใช้ได้ยาวนานมากขึ้นกว่าปกตินั่นเองเนาะมันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ติดอมตะได้แต่แค่มีไอคอนอยู่บนหัวเฉยฉะนั้นเดี๋ยวมาลองชนกันหน่อยครับเอาไปเจอบอสมืดและเดี๋ยวผมจะกดไอเทมอมตะทันทีเนาะคอยสังเกตนะครับว่าช่วงที่ เราไอเทมหายไปแล้วนะเออมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคมายิงอมตะไปเลยยังไงครับผมหลังจากนี้ครับจะมีใครตายบ้างไหมนะบอสมืดเรานี่คือโดนยิงยับแน่นอนดูครับช่วงนี้ออร่าสีเหลืองหายไปแต่ไม่มีใครตายอ่ะพออมตะบนหัวหมดปุ๊บหายเรียบแสดงว่าเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าไอเทมอมตะนี้มันเป็นของจริงและใช้ได้ยาวนานขึ้นจริงช่วงที่ออร่าหายมันก็สามารถรับ damage ได้โดยที่ไม่ตายเหมือนอมตะปกตินั่นเองนะครับผมอ่าโอ้โหถือว่าเอาเรื่องอยู่นะอ้าวเพื่อความชัดเจนผมให้ดูอีกหนึ่งรอบเลยแล้วกันนะบอสใน ไอ ดี หลักผมนี่บอกได้เลยว่าใส่อัปเกรดธาตุโดนแน่นอนครับยังไงยิงดอกเดียวนี่ควรจะบินทั้งทีมเนาะอ่ะไปเลยครับผมอมตะไปและรอสังเกตเช่นเคยครับออร่าหายไปแล้วยังไงดีโดนยิง damage ไม่เข้าเลยครับผมโอเคเนอะถือว่าเป็นการ confirm ที่ชัดเจนพอไอเทมหายปุ๊บติดหัวทันทีและตายทั้งฝูงเลยโอ้โหอะไรจะปานนั้นครับผมสำหรับบอสมืดยังคงเวอร์เหมือนเดิมรวมกระทั่งถึงเมกุมินและรูเดียสนะครับ damage สุดเทพสามเสาหลักในปัจจุบันและอาจจะกำลังมีเสาหลักที่สี่ในโคราโบถัดไปสำหรับ damage ธาตุน้ำที่เรารอคอยมาตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับอ่าจะรอช้าอยู่ใยเดี๋ยวไปเล่น PVP กันเลยดีกว่าครับผมนะตอนนี้อยู่ลีก Master สองไปปลายตกมาสามหรือยังวะเนี่ยตกมาแล้วด้วยนะครับเอารีบลุยเลยแล้วกันตอนนี้เวลาน้อยนิดครับผมเหลือประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายเท่านั้นฉะนั้นรีบลุยรีบตีนะครับมาหนึ่งไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าผมมาช้าเองโนอ่าเราเน้นมาดูว่า buff อมตะนี้มันนานขึ้นนะครับผมนานแบบนานเวอร์ๆนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ถ้ากดน้ำแข็งมาเราควรจะกดน้ำแข็งกลับไปนั่นเองนะครับผมไม่ควรจะใช้ไอเทมอมตะสวนเท่าไหร่เพราะว่าถ้าหากฝั่งเขาเนี่ยกดไอเทมอมตะแล้วเราใช้แช่สวนไปแทนเนี่ยแช่มันจะอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าไออมตะเนี่ยของเขาอยู่นานนานคือกันน้ำแข็งแล้วก็ยังอยู่ต่อได้ใช้ต่อได้อีกยาวๆนะครับเราจะโดน damage ฟรีๆได้นั่นเองฉะนั้นแล้วตอนนี้ต้องกดไอเทมแบบ mirror เท่านั้นนะไม่งั้นแล้วอาจจะลำบากในการเล่นอยู่พอสมควรเลยครับนะเนื่องจากไอเทมอมตะนานขึ้นอ้าวดูแล้วกันนะครับดูว่ามันนานขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยดูดิโอ้โหคือแบบว่านานจัดยังอยู่อีกยังอยู่อีก นานเว่อร์เวอร์อ่ะผมกดสวนบ้างแล้วกันจังหวะเนี้ยนะนานขนาดเนี้ยมายิงเข้าไปครับผมยิงเข้ามาอ่าเขายิงเราไม่เข้าเรายิงเขาเข้าเต็มเต็มนะครับเรียบร้อยครับผมป้อมแตกมาสวยงามจัดไอเทมอมตะนานขึ้นสองเท่านะครับโคตรเวอร์อ้าวเจอซ่อนเร้นซะหน่อยเอาทีมที่มีการบินไปหน่อยละกันเผื่อเขามีตัวบินนะไอเทมอมตะอยู่นานก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องเกรงกลัวไว้ซะบ้างครับสำหรับตัวบินเนาะ เหมือนเขาจะไม่มีด้วยนะครับในตานี้โอเคเขามาถึงพายุก่อนเลยไงสั่นกลัวนะครับผมมีการสั่นกลัวเล็กๆแล้วเราพายุสวนไปเลยนะจะกดไอเทมไหมครับอมตะ อมตะหน่อยไหมไม่กดแพ้นะ เอ้ยแช่มาเอาเรากดอมตะได้จังหวะนี้เพราะเราได้เปรียบฝุดๆนะครับผมถึงหน้าบ้านแล้วยังไงยังไงครับผมดูไอเทมอมตะอยู่ยาวอยู่นานนิรันดร์การเหลือเกินสวยงามครับแปดสิบหกแต้มโอ้โหอิ่มๆจุกๆกันไปตาถัดมาผมเหลือสิบสองนาทีสุดท้ายโอเคเจอบอลมืดแบบปกติไม่มีอัปเกรดธาตุเอาทีมที่ไม่ใช้ตัวกันบินไปแล้วกัน ลุยรถ Let's go ครับผมไป วิ่งไปกินที่หน่อยโยมโอเคสวยงามมากลูกพ่อ สวยงามมากโอเคเขาพายุอีกแล้วครับผมโอ้โหสั่นกลัวนะบอทช่วงวินาทีสุดท้ายนี่คือมีการสั่นกลัวค่อนข้างที่จะสูงเรากดไอเทมอมตะไปเลยเพราะอยู่นานนะครับผมใช้ทีเดียวคุ้มจัดๆนะยังไงโอ้โห ยาวครับผมจังหวะนี้อมตะยาวยาว ยังไงครับผม stun มา stun มาดิกลัวที่ไหนเราก็มีเหมือนกันนะสล็อตผู้เสก win ให้เรานะครับผมเดอะแบก ไม่ได้อวยแต่อย่างใดแต่ว่าจากประสบการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเวลาไปเจอทีมสล็อตแล้วใน ไอ ดี สองหัวร้อนมากนะผมกำลังจะชนะโดนสล็อต stun ทีนิ่งไปสิบสองวิจนเขาปล่อยตัวออกมาเต็มทีมแล้วมาสวนเราชนะได้ครับผมยังไงครับผมสี่สิบเจ็ดแต้มตานี้สวยงามมากครับโอเคตาถัดมาอุ้ยขนรุ้งหมดเรามีสำรองครับผมพาร์ทเราเพิ่งจัดกันมาเต็มๆนะรับไปครับผมสิบขนรุ้งและตีสิบนาทีที่เหลือกันจัดกันต่อครับผมตาถัดมาคนไทยข้ามไปขอต่างชาติโอเคตานี้ลุยรถปล่อยไปเลยครับเอาโยมไปกินที่เหมือนเดิมบอดจะพัดเหมือนเดิมไหม จะทำเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ไงโอ้โหสูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จจัดๆนะผมอย่างกับอ่านเกมล่วงหน้ามาโอเคอมตะไปเหมือนเดิมครับผมนะพายุบวกแช่ครับสำหรับบอทเมเทโอด้วยไหมครับผมอ่าหายเรียบครับนะเสียดายจริงๆอมตะเราอยู่นานนะเพื่อนนะอุ้ยอมตะเขาก็อยู่นานอ้าวผมกดแช่ให้ดูเลยนะผมจริงๆไม่จังหวะนี้ผมไม่ต้องกดก็ได้แต่ว่าดูนะครับแช่ผมหมดแล้วอมตะยังอยู่อ่ะปกติมันจะเวลาเท่ากันถูกไหมครับผมเมื่อกี้ผมกดแช่ช้าด้วยนะอมตะติดไปพักหนึ่งแล้วนะครับพอผมแช่เสร็จเนี่ยอมตะยังคงเหลืออยู่อีกอ่ะโอ้โหมันจะนานไปไหนอ่ะเผลอๆเกินสองเท่าด้วยนะครับเอาจริงๆอ่ะนะอาจจะเผลอๆ สองจุดห้า เท่าอะไรประมาณนั้นนานจริงยอมเลยนะการใช้ไอเทมของเราก็เลยต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปกดแช่สวนกับอมตะเขาเนี่ยเราจะเสียเปรียบซะเองแล้วก็เสียไอเทมน้ำแข็งไปแบบฟรีๆอ่าถัดมาครับผมไหนดูซิโอเคตึงอีกแล้วนั้นเริ่มตึงนะครับทางขึ้นสู่ Master หนึ่งนี่มันตึงจริงๆแต่ว่าก็ยังไม่น่าขึ้นได้นะครับสัปดาห์นี้เนาะผมก็ปล่อยฟรีนะเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นโคลาโบที่เรา รอคอยกันนั่นเองครับสำหรับโคโรโบดังที่ยังไม่เคย collab กับเกม Line Rangers มาก่อนนะแล้วก็เป็นแนวโคโรโบเดิมๆนะครับแล้วก็อาจจะมีใบ้เพิ่มเติมนะใครดูไลฟ์ก็น่าจะรู้นะผมใบ้ไปว่ามีมากกว่าหนึ่งซีซั่นนั่นเองนะอ่าใครนึกอะไรออกคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็ที่เหลืออีกห้าข้อเป็นคอมเมนต์จากทางการเนาะไม่ใช่คอมเมนต์สิคำใบ้จากทางการถ้าใครทราบก็ตามนั้นนะครับผมผมคงไม่ต้องทวนอีกหนึ่งรอบเนาะมีโฮโฮโฮนะพระเอกมีปมนะครับแล้วก็มีใช้อาวุธแปลกประหลาดนะแล้วก็พระเอกนิสัยกวนๆไม่ใช่พระเอกตัวละครนิสัยกวนๆและปิดท้ายด้วยออกทะเลนั่นเองนะอ่ารวมคำใบ้ผมเมื่อกี้นี้สามข้อรวมเป็นแปดข้อเต็มนะเอาไปทายกันคิดอะไรออกคอมเมนต์บอกหน่อยเผื่อบางเรื่องมันจะติดใจผมและมันอาจจะเป็นเรื่องที่มา collab ในเดือนหน้าก็ได้นั่นเองและผมก็จะแพร่ข่าวต่อกันไปเพื่อจะได้รับทราบโดยทั่วกันเนาะบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยโคโรโบเขาจะเฉลยเมื่อไหร่ก็ภายในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมจันทร์อังคารพุธนี่แหละสักวันหนึ่งเนาะคงไม่เกินนี้น่าจะเป็นเฉลยรูปมาเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้รูปเห็นตัวละครเนาะอาจจะเป็นแบบใบ้ให้เรารู้เลยอะ่ะเหมือนกับแทบจะเฉลยเลยดีกว่าแบบที่ผ่านๆมานั่นเองนะและส่วนของโคโรโบก็มาในวันที่ ยี่สิบเก้า วันศุกร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็อีกเจ็ดวันสุดท้ายนะครับถอยหลังนะผมไม่ถึงเจ็ดวันด้วยนะประมาณ ห้าหก วันผมก็อยากรู้เหมือนกันนะสำหรับเฉลยนะตอนนี้เพราะว่าตัวเต็งมีอยู่แค่สองเรื่องครับผมผมอาจจะมองข้ามเรื่องอื่นๆไปก็ได้นะแต่ตอนนี้ครับผมค่อนข้างที่จะมีใจสองเรื่องเรื่องแรกเอาตามตรรกะเหตุผลตรงกับคำใบ้ทุกข้อมันเป็น Hunter Hunter แต่ถ้าเอาตามใจผมก็ตรงทุกข้อเหมือนกันสำหรับคำใบ้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังอาจจะไม่ใช่ถ้าตามหลักเหตุผลแต่ถ้าตามใจเชียร์เนี่ยก็คงจะเชียร์เรื่องนี้ครับ ด็อกเตอร์ Stone นะหมอหินของเรานะครับผมก็ถือว่าเข้าข่ายทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าไม่รู้จะเป็นเรื่องไหนและสองเรื่องนี้มาจากชูเอชาทั้งคู่ด้วยมันอาจจะไม่ใช่ทั้งคู่ก็ได้มันอาจจะเป็นสำนักพิมพ์เดิมๆที่เราเคยดิวและเราอาจจะมองข้ามอนิเมะเหล่านั้นไปก็ได้เนาะแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นอนิเมะเก่าๆนะครับน่าจะเป็นอนิเมะที่ทุกคนจะรู้จักดีเพราะทีมงานได้มีแอบกระซิบมาบอกผมว่าโรโบธันวานี้ทุกคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมเขาใช้คำนี้เลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเราคงต้องคาดหวังบ้างแล้วแหละว่ามันจะโดนใจเราส่วนเรื่องความเก่งนี่อีกเรื่องนึงนะแต่ธันวาคมปกติแล้วเก่งมาเสมอตัวเมตามาเสมอฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องกังวลมากมายนะครับคงไม่เหมือนโคราโบเดือนสิบที่ผ่านมานั่นเองนะโอเคตอนนี้ชนะไปครับเจอโปรแต้มฟรีแบบ no item บวกไปอีกสี่สิบหกแต้มโอเคโอ้โหก็ยังห่างไกลเอ๊ะเมื่อกี้ขึ้น สี่พันห้าร้อย แล้วทำไมคะแนนลงมีคนมาตีนะเอาไม่เป็นไร ตาสุดท้ายครับผมเพราะว่าขนรุ้งหมดแล้วนะตีเท่าที่มีนะครับเราจะไม่ตีเว่นเวอร์จนเกินไปเพราะเวลามันไม่พอให้เราไต่ขึ้น Master หนึ่งอยู่แล้วนะก็ตีพอหอมปากหอมคอแล้วกันเช็คไอเทมอมตะแล้วก็คุยโคโรโบไปด้วยในตัวนะหากใครแบบว่าไม่ดูคลิปแบบวิเคราะห์เต็มอันนี้ก็ถือว่าสรุปย่อกันให้ฟังแล้วกันนะระหว่างนี้ครับผมก็เล่น Line Ranger Idle รอไปก่อนละกันเนาะไว้ผมจะทำคลิปสอนนะครับว่าควรจะเล่นอะไรยังไงขอทำความศึกษากันก่อนนะก็พอรู้เรื่องอยู่บ้างแล้วนะตอนนี้แต่ว่ายังไม่ confirm ละเอียดชัดเจนเนาะขอให้มันผมเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนแล้วจะได้สอนเพื่อนๆได้อย่างถูกต้องนะครับเออไม่ค่อยอยากสอนอะไรผิดๆไปเนาะขอศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็อาจจะต้องหวังพึ่งช่องแชทบ้างนะบางทีผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเพราะเกมมันก็เพิ่งเปิดพร้อมกันเล่นพร้อมกันเนาะคนที่ดูของเราตอนนี้เนี่ยมีใครเล่นอยู่บ้างครับผมนะบอกกันได้นะว่าไปถึงด่านไหนแล้วเล่นเป็นยังไงเล่นเป็นหรือยังนะครับผมเอออาจจะเข้ามาสอนผมก็ได้นะแบบว่าเวลาผมไลฟ์ Line Idle นะครับอ่าเรียบร้อยตาสุดท้ายชนะไปครับบวยเก้าสิบสี่แต้มโอ้โหจุใจจริงๆนะสำหรับแต้มของเรา สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับผมน่าจะจบลงที่นะตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคคงไม่ฝืนทรมานอีกสี่นาทีเนี่ยมาสหนึ่งห่างกันตั้ง สามสี่ร้อย ขึ้นได้ก็บ้าแล้วนะครับนอกจากโปรแบบตีตาละสิบวิอะไรอย่างนี้โอเคสำหรับวันนี้มาเล่น PVP มาราธอนกันประมาณนี้เพื่อพิสูจน์ไอเทมอมตะก็โชว์กันให้เห็นแบบชัดเจนเต็มเต็มตาไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการทดลองทดสอบนั่นเองเนาะและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย